สวัสดีค่ะทุกคนพบกับยูกะอีกแล้วนะคะใน Play Together วันนี้นะคะยูกะก็จะมาสอนทำกิจกรรมใหม่นะคะ นั่นก็คือกิจกรรมสมุดสเก็ตของจิ้งนะคะ ก็มันก็จะมีบางอันที่ยูกะทำไปแล้วนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาอธิบายแต่ละอันกันเลยนะคะ อันแรกก็จะเป็นขวดน้ำยาวิเศษอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่ง quest นี้นะคะเราจะต้องไปทำกับจิ้งจอกนาคานั่นเองนะคะ เพราะว่าเราจะต้องไป craft ของกับจิ้งจอกนาคานะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปให้ดูกันดีกว่าว่ามันต้องทำยังไงบ้างนะคะ นี่เห็นไหม แค่เราแบบว่ากด craft ของอะไรต่างๆ จากจิ้งจอกนาคานะคะ แค่ 3 ครั้งเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะได้ quest นี้ไปเลยค่ะทุกคน ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับ quest นี้นะคะอ่ะมาเดี๋ยวเราจะมาแบบ craft ของไปด้วยกันนะคะ เนี่ยทั้งหมดทั้งหมดเลยนะคะ สามารถ craft ได้หมดเลยนะคะ ทุกคน มาต่อไปนะคะอีก quest หนึ่งนะคะ ก็จะเป็น quest ฟักไข่จิ้งจอกนะคะ quest นี้ก็ง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่เรามาซื้อไข่จิ้งจอกนะคะ มาซื้อตรงนี้เลยค่ะ ทุกคนสามารถซื้อได้นะคะ เพียงแค่ 50 เพชรเท่านั้นค่ะทุกคน แค่ฟองเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็สามารถเสร็จ quest นี้ได้ หรือว่าใครจะมาซื้อที่ร้านค้าก็ได้นะคะ ทุกคนสามารถซื้อได้เนาะอ่ะต่อมานะคะก็จะเป็น quest เก็บดอกซากุระนะคะ quest นี้ก็ง่ายเหมือนกันค่ะ เพียงแค่เราเก็บช่อดอกซากุระแบบนี้นะคะ ตามพื้นทั่ว map พลาซ่าหรือว่า map downtown หรือว่า map โอ้ยนั่นแหละค่ะ ก็คือทั่วโลกของ Play Together เลยนะคะ ทุกคนสามารถเห็นได้ทุกทั่ว map เลยนะคะ เก็บประมาณนี้เลยค่ะทุกคนให้ครบทั้งหมด 50 อันนะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จค่ะ ต่อไปนะคะที่เป็นรูปถุงซากุระแบบนี้นะคะ ก็คือ quest ใช้เหยื่อซากุระนั่นเองค่ะ เราจะต้องใช้เหยื่อซากุระเพื่อไปจับปลาซากุระนะคะ ทั้งหมด 10 อันนะคะ วิธีการทำนะคะ เราก็ต้องมีเบ็ดแล้วก็กดเพิ่มเหยื่อซากุระนะคะ ลงไปนะคะ แล้วเราก็ตกปลาได้เลยค่ะ ตกปลาให้ครบ 10 ตัวนะคะ หรือว่าใช้เหยื่อทั้งหมด 10 ครั้งนะคะ แล้วก็จะเป็นอันเสร็จ quest นี้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ง่ายมากๆ quest ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับปลาเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่า quest นี้นะคะจะยากนิดนึงค่ะ เราจะต้องตกปลาซากุระให้ได้ 3 ตัวนะคะ ซึ่งตอนนี้ยูกะยังไม่ได้ปลาซากุระเลยสักตัวนะคะ จะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ก็ปล่อยผ่าน quest นี้ไปก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ quest นี้นะคะ ก็จะเป็น quest ถ่ายรูปเข้าประกวดนะคะ ดอกซากุระเนาะเดี๋ยวเราจะมาสอน ทำกิจกรรมนี้ไปพร้อมๆกันใน EP หน้านะคะ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ quest ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น quest กินอาหารที่มีส่วนผสมของดอกซากุระนะคะ อันนี้ก็ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน เพียงแค่เราไปซื้อของกับนาฮันชอนนะคะ กับคนนี้เลย เราสามารถซื้อกับเขาได้ทุกๆวันนะคะ แต่ว่าจะมีจำนวนจำกัดของแต่ละวันนะคะ เช่นโซดาดอกซากุระนะคะ สามารถซื้อได้ 5 ครั้งนะคะ แล้วก็จะมีดอกซากุระขายด้วยนะคะ ก็สามารถซื้อได้กับเขาเลยนะคะ แล้วก็มีกิ่งไม้ซื้อไปเลยค่ะรัวๆรัวๆเลยค่ะ แล้วก็ของต่างๆนะคะ อันนี้พวกนี้ก็สามารถซื้อได้วันละครั้งนะคะ แต่ละอันเนาะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จัดการกินเลยค่ะทุกคน กินให้ครบ10 ครั้งนะคะ แล้วเราก็จะเสร็จ quest นี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น quest รับคำขอของจิ้งกันเถอะนะคะ อันนี้ก็มันจะต้องทำเป็นทีละวันทีละวันนะคะ วันหนึ่งนะคะเราก็จะได้ทำ quest กับจิ้งนะคะ วันละ4ครั้งนะคะทุกคนแล้วเราก็ไปทำ quest กับจิ้งกันเลยค่ะ quest แรกนะคะ จิ้งก็จะให้เราไปหาปลาที่ทะเลนะคะ ให้เราตกปลาที่ทะเลนะคะ3ตัวนะคะ ก็ตกให้ครบ3ตัวนะคะ ก็จะเสร็จ quest แรกของจิ้งนะคะ พอเราตกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ดอกซากุระเป็นของรางวัลนะคะ แล้วก็ไปรับ quest ต่อจากจิ้งเลยค่ะ เป็น quest อันที่2นะคะ ก็คือให้เหยื่อซากุระกับจิ้งนะคะ1อันนะคะ แลกกับ10อันนะคะ แต่ว่ายูกะมี VIP นะคะ ก็เลยได้หลายอันหน่อยเนาะ ต่อไปนะคะ quest สุดท้ายนะคะ เราจะต้องไปตามหาจิ้งค่ะ เพราะว่าจิ้งชวนเล่นซ่อนแอบค่ะทุกคน และหายากมาก หาแบบนานมากกว่าจะหาเจอนะคะทุกคน แต่ผลสุดท้ายนะคะ เราก็มาเจอจิ้งที่นี่ค่ะ อยู่ข้างๆร้านขายปลานะคะ คือแสบมากซ่อนเนียนเกินนะหายากสุดๆอะ quest ของจิ้งนะคะ ก็ไม่มีอะไรยากเลยนอกจากหาจิ้งให้เจอนั่นเองนะคะ คือยากสุดแล้ว quest สุดท้ายนะคะ ทีนี้ quest ทั้งหมดที่อยู่ในสมุดสเก็ตของจิ้งนะคะ ก็บอกไปหมดแล้วนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมว่าไม่ยากเลย เพียงแค่เราต้องมีความพยายามนิดนึงนะคะ ทุกคนสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจ โอเคค่ะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะยูกะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ยูกะขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ